เล่าเรื่องหุ้นง่ายๆ ห้า นาทีก่อนลงทุน โดย K Storyteller สวัสดีค่ะ ลงทุนหุ้นง่ายๆ ห้า นาทีวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับบริษัท KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น K กันนะคะสำหรับบริษัท KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น K นี้นะคะ มีพันธมิตรทางธุรกิจคือบริษัท KINGMEN Creative ค่ะ เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประเทศสิงคโปร์นะคะทำธุรกิจด้านออกแบบตกแต่งและสื่อสารการตลาดระดับโลกนะคะ บริษัทนี้มี ยี่สิบเอ็ด สำนักงานใน สิบหก ประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตะวันออกกลางและอเมริกาค่ะและสำหรับบริษัท KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น K นี้นะคะทำธุรกิจออกแบบตกแต่งและก่อสร้างค่ะ โดยเราสามารถจำแนกธุรกิจของเขาได้ว่าเป็นการทำธุรกิจตกแต่งภายใน และธุรกิจแสดงสินค้าและนิทรรศการ รวมถึงพิพิธภัณฑ์และสวนสนุกการตลาดทางเลือกอีกด้วยค่ะ ซึ่งบริษัท KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชนนะคะ มีบริษัทย่อยจำนวน สอง บริษัทค่ะ คือบริษัท KINGMEN Myanmar Company Limited และ KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ Cambodia Company Limited ค่ะ ทั้งสองบริษัทนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบธุรกิจออกแบบตกแต่งภายใน งานแสดงนิทรรศการและสินค้า งานกิจกรรมการตลาดและทางเลือก และงานพิพิธภัณฑ์และสวนสนุกค่ะ โดยบริษัทย่อยทั้งสองบริษัทนี้นะคะ จะรับงานอยู่ในประเทศเมียนมาและกัมพูชาเป็นหลัก ซึ่งบริษัทแม่ถือหุ้นอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะผลงานเด่นๆของบริษัทนี้นะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ เรามาดูกันย่อๆนะคะ อย่างเช่นค่ะ เป็นผู้รับเหมาอย่างเป็นทางการในงาน Thailand International Motor Expo งาน Bangkok International Motor Show ที่ได้รับงาน ห้า ปีติด เป็นหนึ่งในสี่ของผู้รับเหมาอย่างเป็นทางการในงาน บี โอ ไอ Fair ปี สองพัน เป็นผู้รับเหมาอย่างเป็นทางการในงาน Money Expo และยังได้งานออกแบบและผลิตตกแต่งภายในร้าน Uniqlo Mango Cotton On และ เค พี เอ็น อีกด้วยนะคะสำหรับโครงสร้างรายได้ของบริษัท KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชนนั้นนะคะ แบ่งออกได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ ธุรกิจงานตกแต่งภายในค่ะ สอง ธุรกิจงานแสดงสินค้าและนิทรรศการ สาม ธุรกิจการตลาดทางเลือก สี่ ธุรกิจงานพิพิธภัณฑ์และสวนสนุกแนวคิดค่ะ มาดูทางด้านลูกค้ากันบ้างนะคะสำหรับลูกค้าของกลุ่มธุรกิจงานก่อสร้างและตกแต่งภายในนั้นนะคะ โดยหลักแล้วค่ะเป็นกลุ่มเอกชนค่ะ และสามารถแบ่งย่อยออกเป็น ห้า กลุ่มได้ดังนี้ค่ะ คือกลุ่มแรกค่ะ Public Area นะคะ ในส่วนของห้างสรรพสินค้าและพื้นที่ส่วนกลางของอาคารสำนักงานนั่นเองค่ะ กลุ่มที่สองค่ะคือ Hospitality ค่ะ ธุรกิจให้บริการร้านอาหารโรงแรม พื้นที่ส่วนกลางของโรงพยาบาลค่ะ กลุ่มที่สามค่ะ Workplace ค่ะ พื้นที่สำนักงานให้เช่า กลุ่มที่สี่คือ Retail ร้านค้าปลีก และกลุ่มที่ห้า Education ธุรกิจสถาบันการศึกษาค่ะ สำหรับลูกค้าของธุรกิจงานแสดงสินค้าและนิทรรศการนั้นนะคะ ก็ยังคงเป็นภาคเอกชนเป็นหลักอยู่ดีค่ะ โดยกลุ่มนี้สามารถทำรายได้ให้บริษัทเป็นสัดส่วนถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากงานบริการเลยทีเดียวนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มๆได้ดังนี้ค่ะ ลูกค้ากลุ่มแรกคือกลุ่มธุรกิจค้าปลีกค่ะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ค่ะ โดยทั้งกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองนี้บริษัทจะให้บริการงานตกแต่งภายในเป็นหลักค่ะกลุ่มที่สามคือกลุ่มธุรกิจยานยนต์ค่ะ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มธุรกิจการเงินและธนาคารค่ะ กลุ่มที่สามและกลุ่มที่สี่นี้ บริษัทจะให้บริการในรูปแบบงานแสดงสินค้า นิทรรศการและการตลาดทางเลือกเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคือธุรกิจอื่นๆค่ะ เช่น กลุ่มธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม กลุ่มธุรกิจวัสดุก่อสร้างกลุ่มเครื่องจักรอุตสาหกรรม กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มธุรกิจความงามและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และธุรกิจบรรจุภัณฑ์และสิ่งพิมพ์เป็นต้นค่ะ สำหรับลูกค้าทั้งหมดของบริษัทนะคะ หากเราไปดูสัดส่วนแล้วเนี่ยจะพบว่ามีกลุ่มธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และกลุ่มธุรกิจยานยนต์ที่ทำรายได้หลักให้กับบริษัทค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะคะ เกิดสถานการณ์โควิดขึ้น ซึ่งสถานการณ์นี้กระทบต่อผลการดำเนินงานของบริษัทเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ บริษัทเองก็ยังได้เดินหน้าประมูลงานอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นไปที่งานตกแต่งภายในค่ะ งานที่เขามีความเชี่ยวชาญ เพื่อที่จะสามารถบริหารต้นทุนและรายได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นก็ยังได้มีการขยายงานด้านงานนิทรรศการและการตลาด ทั้งในประเทศไทย เมียนมาและกัมพูชาอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เป็นรายได้ในอนาคตนั่นเองนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ บริษัท KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชนค่ะ มีรายได้รวมทั้งหมดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านบาทค่ะ ถือว่าลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีรายได้ถึง หนึ่งพันเก้าจุดหกหนึ่ง ล้านบาทนะคะ แต่ว่าพอเราไปดูในส่วนของกำไรสุทธินั้นกลับพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มีผลขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเป็นผลขาดทุนที่น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสองสี่ ล้านบาทค่ะ และในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ในงวด เก้า เดือนบริษัทมีรายได้รวมทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ล้านบาทค่ะมีผลดำเนินงานขาดทุนทั้งสิ้น สามสิบจุดหกสาม ล้านบาทค่ะ โดยเหตุผลหลักๆนั้นแน่นอนและเหมือนเดิมค่ะว่ามาจากสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะ ถ้าหากเราไปดูรายละเอียดแล้วเราจะพบว่าในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บริษัทมีผลขาดทุนรวม เจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท ไตรมาสสอง บริษัทมีผลขาดทุนรวม ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาท และไตรมาสที่ สาม ที่เป็นไตรมาสล่าสุดนี้นะคะ บริษัทมีผลขาดทุนรวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านบาทค่ะ โดยบริษัทย่อยที่กัมพูชาและเมียนมานั้นนะคะ ยังคงหยุดการดำเนินงานชั่วคราวเป็นเวลา สอง ปี คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายนะคะ อีกทั้งที่สหภาพเมียนมาเองนั้นก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการเมืองร่วมด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าหากสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ บริษัทก็จะหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของ backlog นะคะ บริษัทยังมี backlog ในมืออีกราวๆประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ มีสัดส่วนมาจากงานตกแต่งโรงแรมจำนวน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ งานนิทรรศการ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ งานพื้นที่สาธารณะ เก้าเปอร์เซ็นต์ งานสาขาร้านแบรนด์เนม หกเปอร์เซ็นต์ และงานอีเวนต์อีก สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภายในปีนี้นะคะ บริษัทก็ยังมีแผนที่จะเข้าประมูลงานเพิ่มเติมอีกมูลค่า หกร้อยสิบสามจุดสาม ล้านบาทอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทยังตั้งเป้าทำกำไรเอาไว้อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยจะให้บริษัทเข้าไปเป็นหุ้นยั่งยืนได้นะคะ โดยคงเป้ารายได้เอาไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า พันล้านบาทค่ะ แบ่งเป็นรายได้จากธุรกิจตกแต่งภายในจำนวน หกร้อย ล้านบาท และธุรกิจงานแสดงสินค้าและนิทรรศการ พิพิธภัณฑ์และสวนสนุก อีกจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ โดยบริษัท KINGMEN ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชนนะคะ คาดว่าหลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์และเปิดประเทศในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วค่ะ บริษัทจะสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้อย่างเป็นปกติอีกครั้งค่ะ